อาบีขึ้นป.1 แล้วเดี๋ยวหนูจะผูก เชือกรองเท้านักเรียนให้พี่ๆดูนะคะ
อืม อันนี้น้องอาบีก็ผูกเองใช่ไหมคะเมื่อสักครู่
ใช่ค่ะ พอดีว่าถ่ายไม่ทันค่ะ
เออโอเคค่ะ บอกวิธีการด้วยสิคะ
จากนั้นก็ทำเป็นกระบาดแล้วก็เอามา ผูกเป็นกระบาดแบบนี้ค่ะ
ทำเป็นหูกระต่ายก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามาไขว้กันเป็นกากบาท
ใช่ค่ะ
แล้วก็ม้วน
ม้วนแบบนี้ค่ะ
ดึงแรงๆเลยค่ะดึงแน่น
นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ๆโอ้โหเก่งจังเลยค่ะ เก่งมากช่วยเหลือตัวเองได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พวกพี่ๆสองคนของหนูยังผูกแบบยังไม่ได้เลยค่ะ
เก่ง อันนี้อาบีขึ้นป.1ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ